สำหรับชิ้นนี้นะครับบอกเลยว่ามีความ luxury มากๆ ดูนุ่มฟูเรียบเนียนและละมุนมากๆเลย เหมือนฉันแช่อยู่ในสวนทุ่งดอกกล้วยไม้ที่มีแต่กลิ่นดอกกล้วยไม้ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ห้องเครื่องรีวิว วันนี้นะครับจะเป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์ beauty ชิ้นที่สองนั่นเองสำหรับชิ้นนี้นะครับบอกเลยว่ามีความ luxury มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ใครๆก็คือได้ยินคือแบบ ว้าว ก็คือแบรนด์ guerlain นั่นเอง ใครอยากรู้นะครับว่าแบรนด์ guerlain ที่เราจะมารีวิวกันเนี่ยคืออะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ ก็คือสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับที่เราจะมารีวิวกันนั้นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง guerlain นะครับ Orchidée Imperial นะครับ The Rich Cleansing Foam ซึ่งกล่องก็มีความ Luxury มากๆเลยนะครับดูสิ มีความแบบโอ้สีกรมท่าตัดกับสีทองทุกคน เราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งทุกคนเวลาเราจะเปิดกล่องของ guerlain เนี่ยเขาจะมีนี่ด้วย มีบาร์โค้ดทุกคนลองดู มีบาร์โค้ดแล้วก็มี information ด้วยเป็นข่าวสารของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองสำหรับ Orchidée Imperial The Rich Cleansing Foam ตัวนี้นะครับ ส่วนผสมหลักๆของมันก็คือน้ำ และก็กลีเซอรอล ซึ่งกลีเซอรอลตัวนี้จะมีส่วนช่วยในการดูดและกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว เวลาเราล้างผิวนั้นทุกคนมันก็จะดูดซึมน้ำที่เราใช้ล้างเนี่ยเข้าไปเป็นความชุ่มชื้นให้กับผิวได้บางส่วนนะครับ และด้วยความที่เป็น Orchidée Imperial ทุกคนมันก็จะมีส่วนผสมของดอกกล้วยไม้ซึ่งจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูนุ่มฟูเรียบเนียนและละมุนมากๆเลย กลิ่นของมันก็คือกล้วยไม้ที่หอมมากๆ ใครที่มีความชอบแบบล้างหน้าด้วยกลิ่นที่สดชื่นแบบหอมเหมือนดอกไม้อบอวลเนี่ยแนะนำเจ้าตัวนี้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันแบบหอมมากจริงๆ เวลาล้างหน้าก็คือจะรู้สึกว่าฉันล้างหน้าแบบเหมือนฉันแช่อยู่ในสวนทุ่งดอกกล้วยไม้ที่มีแต่กลิ่นดอกกล้วยไม้แบบหอมละมุนทุกคนพูดจริงๆสำหรับเนื้อของเจ้าตัวนี้ทุกคนก็จะมีความเข้มข้นนี่เนื้อของเขาจะมีความแบบสีเข้มๆนวลๆเป็นขุ่นๆเจลๆมันก็คล้ายๆกับเจลล้างหน้านะแต่พอแบบทาๆไปแล้วอ่ะก็คือถูให้มันเกิดโฟมขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นก็คือหอมมากๆทุกคนสำหรับตัวนี้นะถ้าใครชื่นชอบและอยากลองใช้เนี่ยทุกคนก็แนะนำให้ไปตำกันได้เลยนะบอกเลยว่าต้องได้ลองและจะติดใจสำหรับตัวนี้นะครับ Orchidée Imperial The Rich Cleansing Foam ไปลองกันได้นะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับในครั้งต่อๆไปเราจะมารีวิวเป็นเมคอัพหรือสกินแคร์ตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราลากันไปแล้วกับเจ้าตัวนี้นะครับ